อืมอาบัน
จ๋า
มีแฟนคลับท่านหนึ่งเขาส่งของขวัญมาให้อาบันน่ะ เขาเป็นนักปรุงน้ำหอม
อืม
แล้วก็ชื่อคุณธาดา
อือหือ
ธาดา
เฮ้ยตกใจ อ๋อ
อันเป็นน้ำหอมเอ่อกลิ่น WiTcast อันนึงคือของเราอันนึงของอบัน แล้วก็ของเราเนี่ยแกะแล้วของอบันยังไม่ได้แกะ
ใช่ใช่งั้นช่วยหยิบคุณไกให้หน่อย
ไหน
ข้างหลังนี้
ก็เลยจะมาแกะโชว์
เมื่อกี้นี่คือส่งอย่างนี้เลยนะ
อืม
นี่ ขอบคุณนะคะคุณทาดา Tada Parfumeur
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 ทำไมทำไมเราเห็นรูปที่เออเขาเรียกอะไรนะในกลุ่มวิทยาศาสตร์แชร์มาที่อัดรายการเมื่อวานอะ
อืม
ทำไมเขาดูเป็นแขกรับเชิญที่มีความเบ้อระดับเดียวกับพี่หมีเลยอะ
ก็เขาฟัง WiTcast มาตั้งแต่เยาว์วัยอ่ะก็เลยเบลอไง
เหรอ
เอาเอาโชว์ใกล้จอแล้วเอาอันนี้อันนี้คลิปนี้หลักๆอ่ะคือต้องการให้คุณธาดาเห็น
ตื่นเต้นอะ
reaction ของบัน
อ่าได้ได้
เพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่าเริ่มตั้งแต่กล่องก่อนเลยเป็นไง
เอออย่างแรกเลยนะคะประทับใจที่มีเอ่ออะไรนะประทับตาครั่งเขาเรียกว่าอะไร
ครั่ง
ครั่งอะ
เป็นสัญลักษณ์ร้านใช่ไหมเออ
แต่ของพี่หมีเป็นเอสี
ก็คือน่าจะน่าจะสัญลักษณ์เดียวกันแต่คนละสี
ลาเต้ เฮ้ยของเราต้องเป็นกลิ่นพีชหรือสตรอเบอรี่แน่เลย
ว้าวอบันเดาจากสีอะ
เพราะ ใช่ของพี่หมีต้องเป็นกลิ่นเอ่อกาแฟ woody หรืออะไรอย่างเงี้ยป่าวะ woody มั้งเออ
เออ เออ เออ
เฮ้ยแล้วดูดิว่าข้างหน้าเนี่ยกล่องสีดำดูหรูหราแต่ว่ามีประทับตาสี rose gold นะคะ
ใช่ตาเป็นรูปรูตูดผ่าครึ่งนะ
อ่ะมีอีกแล้ว WiTcast Ahbun Version อะ
เออ
รู้สึกประทับใจน่ะ
ดูพรีเมียมเปล่าเอาคราวนี้เหลือเปิดกล่องมาแล้วก็ ดูดู reaction ของที่อยู่ข้างในนะ
<laughs> ได้
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นตามของพี่หมีดมมาแล้วค่ะ ตึงป้าเดี๋ยวนะต้องกดลงมาละมั้งจะได้เห็น
ป๊าบออกมา มีการ์ดให้ก่อน
อ่ะต้องใส่หอแว่นก่อนนะ Believing scents can tell who you are. I'm determined to share my stories through scents in the hope that you will continue them your own way. It is my honor to see you take it from here. I really hope the scents in your hand will find a place to stay in your memories for you to reminiscence to reminisce about. A journey to never-ending stories.
โอ้ แล้วทำไมมันกดตามดาวอ่ะ
อ๋อไม่รู้สิ
อืม
อะล่ะ หอมยัง
แค่แค่การ์ดอันนี้อันนี้นี่เป็นการ์ดเปิดมามีการ์ด
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนหยุด
เออ อัน
เดี๋ยวนะไม่ไม่
ให้กล้องดูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่นี่คือ genuine ไงก็ไม่ได้คิดว่าจะต้อง
เออ
perform
โอเค
ตกใจอ่ะเดี๋ยวอันนี้เราคุยกับพี่หมีก่อนนะป่ะ
ได้ได้ได้
ช่างมัน
ตกใจในสิ่งที่เห็น
หยุดก่อน คือตอนแรกอ่ะเราก็ว่าชื่อคุ้นๆเนาะ
เออ
แต่ว่าพอเห็นกล่องเห็นขวด เห็นแบบนี้ เราจำได้ทันทีเลยอ่ะเขาเป็นหนึ่งในเอ่อ
ว่า
perfumer ยี่ห้อไทยที่แบบ ที่ดังมากเว้ยแล้วเราอันนี้อบันไม่ได้โม้นะ
อาบันเพิ่งเพิ่งตระหนักเหรอ
ใช่ เกรงใจแล้วเกรงเลย
เขาเป็นคุณ Tada Parfumeur นะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เออ
แล้วนี่คือเป็นระดับพรีเมียมเว้ยราคาไม่ได้แบบว่าตลาดตลาด
อืม
เออแล้ว
สองร้อยยี่สิบบาท
ไม่ใช่ไม่ใช่บอกเลยแล้วมีเว็บไซต์ที่เราอ่ะเคยเข้าไปดูเป็นเว็บไซต์ร้านที่ขายน้ำหอมแบบ
อืม
niche เขาเรียกว่า niche perfume เว้ย
เออ
เออในประเทศไทยแล้วมีของคนไทยแล้วก็มีของทั้งเกาหลีของยุโรปของทางจีนด้วยเว้ย
โอ้ย
เออแล้วมันเป็นน้ำหอมที่หายาก
อืม
แล้วเราก็เข้าไปเลือกดูแต่เราอ่ะไม่รู้จักเขา
อืม
แล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ยทำไมมีกลิ่นหลายอย่างแล้วเราก็แบบว่าคือแค่ไอ้ตรงขวดอะมันเลยทำให้เราจำได้
อืม
เออแล้วมีหลายกลิ่นโซเอาไปแล้ว
อืม
เออแล้วก็มีคนอ่ะที่แบบไปรีวิวน้ำหอมตามไอ้เพจนั้นที่ขายขายน้ำหอมนิชเนี่ยแล้วคือแบบรีวิวกันดีมากแล้วเราก็แบบโห
ระวังกำลังปลื้มปิ่มอยู่ใช่
ใช่แล้วคือตอนแรกเราจะกดซื้อแล้วเราก็รู้สึกว่าแพงอะไรเงี้ยแล้วสักพักนึงบอกว่าเฮ้ยเขามีเออเขามีเขาเรียกอะไรนะมีหน้าร้านอะ
เออ
ขายอยู่ในห้างเว้ยแต่เป็นห้างดังด้วยนะคือจะไม่ใช่ทุกห้างอะ
เออ เออ
แล้วเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งอะเราอยากไปดมให้มันรู้ตุกแบบรู้กันไปเลยเว้ยแล้วตอนนี้คือตกลงว่าก็คือเป็นคุณธาดา <laughs> เป็นแฟน WiTcast เงี้ยหรอ
ใช่ เดี๋ยวเรามี story เพิ่มเติมให้มันนิดนึง คือคุณธาดาเขาเคยคุย
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเห็น label แล้ว <laughs> รู้สึก
เออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ react เรื่อง label เราแค่จะเล่าเสริมว่าคุณธาดาเขาเคยแชทกับไอ้หลังบ้าน WiTcast อะตั้งแต่เมื่อประมาณสิบเกือบสิบปีก่อนหรือประมาณนั้นน่ะ แล้วเขาตอนนั้นน่ะเขาจะไปสายเครื่องหนังเว้ย
อืม
แล้วเขาทักมาบอกว่าพี่แทนพี่บันน่ะอยากได้เครื่องหนังอะไรเดี๋ยวเขาจะทำให้
คือดิฉันชอบทั้งเครื่องหนัง
เออ
เครื่องแก้วเครื่องเซราเอ้ยไม่ใช่เครื่องแก้วเครื่องหนังเซรามิกน้ำหอม
อะไรต่างๆที่มันคลาสสิกอ่ะเออแต่ว่าสุดท้ายอ่ะเขาเขาเหมือนกับไปประสบอุปสรรคทางด้านหนังแล้วแล้วก็เลยไม่ไปต่อทางนั้นเขาเลยรู้สึกผิดในใจเรื่อยมาที่ไม่ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับ
และไม้
WiTcast นึกออกปะจนกระทั่งเขามาค้นพบตัวเองอีกทีอ่ะจากการฟังที่เราพูดเรื่องตูดบ่อยๆเนี่ยเขาเลยไปสนใจเกี่ยวเรื่องการเอ่อนำตูดเนี่ยมาทำให้เป็นน้ำหอมเว้ยแล้วก็เลยเป็นต้นกำเนิดของทาเอ่อ Tada Parfumeur เนี่ย
หมายไม่ใช่ว่าแบรนด์เขาก่อตั้งเพราะตูดใช่ไหมแต่หมายถึงว่ากลิ่นนี้
ไม่ไม่คือเขาอะ <laughs> อันนี้เราแต่งขึ้นมาเองเหรอ
กูว่าเป็นมันเป็นแทน พี ที Chat พี ที นี่เอง
ไม่แต่ว่าในโลกของน้ำหอมอะมันก็จะมีสิ่งที่มาจากทวารเอ่อรูทวารเนี่ยที่เป็นตอนแรกเป็นของเหม็นแล้วไปเป็นวัตถุดิบในการปรุงให้มันหอมขึ้นมาได้
Chat จีพีที อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเออเหมือนเหมือน Amber
แอมเบอร์กริส
Amber เออ Amber Grease แล้วก็มีจาก
ขี้ปลาวาฬ
ใช่แล้วก็มีจากรูตูดตัวตัวที่มันตุ่นตุ่นอ่ะ
มีเลอะเยอะแยะซึ่งเดี๋ยวเล่าไว้ในวิทยาศาสตร์เต็มๆตอนที่คุณธาดาเขามาออกแต่ว่า
อ่า เออ
นี่คือแค่บอกว่าเออเขาได้รับแรงบันดาลใจจาก WiTcast แล้วก็หลังจากนั้นไม่ได้เจอกันมาเป็นสิบปีเนี่ยในที่สุดเขาก็วกกลับมาแล้วก็บอกว่าผมทำตามสัญญาแล้วนะครับพี่ผมได้ทำปรุงน้ำหอมนี้ขึ้นมาเพื่อให้พี่กับพี่อบันโดยเฉพาะเออ
ตอนนี้คือพูดตามตรงนะหวั่นหวั่น
แล้วก็อาลีอาบัน react ไอตัวข้างหน้ามันก่อน
หวั่นหวั่นเพราะว่า พอบอกว่าเป็นกลิ่นแรงบันดาลใจจากรูตูดนี่เราไม่มั่นใจว่าจะชอบไหมแต่ลองดูแต่ว่าคือ
เออ คือในท่ามกลางชีวิตของเขาที่ยังไม่รู้จะไปสับสนไปทางไหนแบบชีวิตยังหลงทางอ่ะ รูตูดได้นำทางเขา
อืม
ให้ไปสู่ปากอุโมงค์ที่มีแสงสว่าง
อืม
แล้วพอออกมาจากปากอุโมงค์เนี่ยก็ค้นพบว่าตัวเองเป็นคนชอบปรุงน้ำหอมนั่นเอง
อืม
ค้นพบมนต์เสน่ห์ลี้ลับบางอย่างอืม
อืม น่าประทับใจแล้วดิฉันตอนนี้ก็เกิดความวอกแวกเพราะว่ารู้สึกนมคุณแหลมมาก เออเออเออแต่ว่าอ่ะคือกลับมานะ
นมแหลมอะช่างมันเถอะ react เรื่อง
อ่ะกลับมาแล้วนะ
ภาพลักษณ์เออภาพภาพตรงเขาเรียกนะภาพขวดอ่ะ
อ่ะพูดแล้วนะ อ่ะ อย่างแรกคือถ้าไม่ได้ดูตรงนี้นะคะก็คือรู้สึกว่าอย่างแรกตกใจว่านี่คือเป็นท่านทาดาที่ดิฉัน <laughs> ส่องอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าไม่รู้จักไง
อืม
แล้วแต่ว่าอันที่สองคือแบบว่า WiTcast Ahbun Version เฮ้ยมันคือทำเป็น label ให้เราเลยอะ
อืม
แต่ต่อมาพอดูรูปอย่างเดียวก่อนนี่คือเป็น thinker ป่ะแต่เป็นติง
The Thinker แบบตีลังกา
แต่เป็น thinker เป็นอันนี้คือเป็นหกคเมนเนี้ยหก
อันนี้คือที่มาคือเป็นสัญลักษณ์ของ Ig Nobel
อืม ขณะเดียวกันแล้วก็เห็นความตูดโผล่มาท่าไม่ค่อยดีแล้วหลังจากนั้นเขียนว่า
ใช่
Tada Parfumeur แต่เปลี่ยนเป็นเอนุสคือเป็นชาวเอนุสใช่ไหมคะ
ขีด ขีดค่าชื่อตัวเองทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็น A N U S Anus
เป็นแล้วเขาเป็นชาวเอนุสป่ะ
ก็ถ้าเขายังไม่ได้เป็นเนี่ยเราก็จะสมัครสมาชิกให้เขาวันนี้แหละ
<laughs> คราวนี้ก็เลย <laughs> ทีนี้ก็เลย รู้สึกว่าน่าจะเป็นน้ำหอมที่จะวางบนชั้นได้อย่างภาคภูมิใจแล้วก็เวลามีแขกบ้านแขกเมินมาที่บ้านอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
อืม
ได้มีมีบทสนทนาแล้ว
ใช่
ทีนี้เราจะลองละ
นี่ คือหัวใจหลักของน้ำหอมคือกลิ่นใช่ไหมอันนี้เรายังไม่แตะถึงกลิ่นเลยนะเราแค่ดูแค่เพียงกล่องกับขวดแค่นั้นเอง
เอางี้ ถ้าต้องให้คะแนนความเร่อ
อืม
เอาแค่นี้ก่อนคืออันแรกเนี่ยดูดีมากส่วนอันนี้กับคำว่าเอนุสปุ๊บเนี่ยดิฉันรู้สึกว่าความเป็นผู้หญิงกุ๊กกิ๊กของดิฉันหายไปเพราะฉะนั้นดิฉันให้ความเร่อประมาณสัก เก้าจุดห้า เต็มสิบยุม
เอ้ยยุมนี่จะเต็มสิบสอง
อ๋อเหรองั้นให้ สิบเอ็ดจุดห้า ยุม
โอเคเออ
นี่ยังไม่ได้ดมกลิ่นเลยนะ
ของ ของส่วนของเราอ่ะก็เป็นเอนุสเหมือนกัน
อ้าวเหมือนกันเลย
ใช่เป็นเอนุสเหมือนกันแต่ว่าจะคนละกลิ่นกัน
เหมือนกันเลยป่ะ ขอดูหน่อยขอดูขวดหน่อย
รูปเหมือนกันเป๊ะนี่
อ๋อ
แต่ว่าเป็นอาบันเวอร์ชันกับแทนไทเวอร์ชันเออ
เออ ได้
นี่อ่ะ
อ่ะ
อาบันลองเอ้ยแล้วก็ของเราของเราเนี่ยน้ำเป็นสีเหลือง
อ๋อ
ของอาบันสีใสเนาะ
อุ๊ย gold and silver
อืมใช่เอาล่ะอาบันเราอยากรู้ว่าอาบันจะชอบกลิ่นของอาบันเปล่า
อืม อ่ะล่ะ ได้ พอดีปากพี่หมีน่ะหนูเตี้ยน่ะมันตรงหูหนูเลยอ่ะมันก็เลยเหมือนตกกระจายเบาๆนะ
อืม
อะไรนะอืม กลิ่นเอนุสจะเป็นยังไง
เราจะพูดเบาๆนะ
เอออย่างเงี้ยกลิ่น
เราแต่เรากลัวคนไม่ได้ยินเรา
กลิ่นเอนุสจะเป็นยังไงกันนะ ลุ้นอ่ะ
เอนุสบัน
หยุดแล้วอย่าเพิ่งพูดแทรก ยังไม่ได้กลิ่น
ต้องมันต้องไงนะพพ่นใส่กระดาษใช่ไหม
ใช่ใช่งั้นเราใส่กระดาษนี้ได้ปะวะ
เออ
ได้นะ ลุ้นว่ะพี่หมีกูมันกินน้ำตูดเหมือนสกังอ่ะ
เขาก็ไม่แกล้งขนาดนั้นหรอกแหม เอ้ย เป็นไงมีโน้ตอะไรมั่ง
หยุด แวบแรกเราได้กลิ่นกุหลาบพุ่งออกมา แต่ว่ามันมีความหวานด้วยอ่ะ
โอ้ยนี่ตอนนี้กุหลาบฟุ้ง
ใช่
ฟุ้งใส่จมูกเราแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่ามีความเขียวเหมือนกับเป็นใบ
อ่ะเดี๋ยวนะนี่มันหยุดถ่ายอยู่ปะนะ
ไม่ไม่ไม่แล้วก็มีความเป็นใบไม้เขียว
พอดีจอมันค้างอ่ะเข้ากลับมาแล้ว
เนี่ยไหม ใช่แต่ว่ามีความกลิ่นเป็นใบไม้เขียว
อืม
เดี๋ยวนะหมีต้องห้ามพูดแทรกนะหนูต้องใช้สมาธิ
ได้ได้
มันเหมือนมีกลิ่นไม้ไม้หอมอ่ะ
อืม
กลิ่นไม้หอมแบบ
ตอนนี้คุณธาดาตรวจการบ้านอยู่นะ ระหว่างนี้เราทำอะไร
แต่ว่ามันมีความเย็นๆด้วยอ่ะ
อืม
แต่แวบแรกอ่ะรู้สึกว่าเป็นกุหลาบแล้วก็ตัดด้วยความเขียว
อืม
แล้วพอเขียวเสร็จก็จะแบบเหมือนกับมีความฝาดปนเข้ามา
อืมอืม
ไอ้ตอนเนี้ย dry down มารู้สึกเป็นเหมือน
ได้ดาวแปลว่าอะไร
อ๋อพอมันแห้งแห้งมาไอ้กลิ่นโน้ตแรกๆอ่ะแล้วมันจะเริ่ม
นี่คนคนดมเป็นนี่
อาจจะพูดผิดหมดก็ได้ นี่จะพูดอะไรแทรกลืมเลยเนี่ย แต่พอ dry down มาเรารู้สึกว่ามีความมีความแป้งอ่ะมีความแป้งขึ้น
แป้งปิกลี่ฮีทอ่ะ
ไม่ใช่ แต่กลิ่นไม่โหลอ่ะคือกลิ่นแบบ
อืม
กลิ่นแบบหอมว่ะ
แต่คุณธาดาเขาบอกว่า เออคือเขาก็ไม่อยากแกล้งอบันมากเขาเลยใส่ตัวที่มัน safe safe ไว้ก่อนว่าอบันน่าจะชอบชัวร์
อืม
อืม
เอาล่ะทีเนี้ยวิธีคือมันต้องลองบนผิวบนกระดาษมันจะไม่เหมือนกัน
โอ้ย
ตกลงคืออย่างแรกนะคะขอบคุณที่ไม่ใช่กลิ่นรู้ตัวจริงๆ
คือ เป็น <laughs> น้ำดูตูดเข้มข้นนี่ไม่ไม่ไหวอะ อืม
อืมไม่ เดี๋ยวนะ แต่พอฉีดแบบนี้กลายเป็นว่าเราได้กลิ่นกัวหมาดคือกลิ่นแบบของหวานหวานขนมอ่ะ
อืม
เออเฮ้ยไม่เหมือนกันถ้าฉีดตอนแรกที่บนกระดาษรู้สึกเป็นกุหลาบออก แต่เนี่ยถ้าฉีดบนตัวเราอ่ะ
อืม มีความหวานเพิ่มขึ้นมา
ใช่หวานเลย
ผลไม้บางอย่าง
Fig
อื ม
it is fig green fig
เฮ้ย
fig สีเขียว
เฉลยไหม
เฉลย
เราไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
ต้องให้คุณธาดามาเฉลยเอง
อ้าว
เขาบอกเดี๋ยวเขาจะส่งอินก e เดียนสูตรทั้งหมดมาให้
เดี๋ยวนะ green fig หรือไม่ก็คือ green olive อะ
อืม
แบบใบอะใบ olive หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะมีความใบเขียวอะแต่ว่ามันหวานก่อนอะ
ความเขียวตาใบห่อ
หยุดดมไม่ได้
ชอบไหมเอางี้ก่อนชอบไหม
ชอบ คืออย่างแรกอะ
เป็นเป็นเป็นแนวกลิ่นที่อบันใช่เลยไหมหรือว่า
ไม่ปกติเราไม่ใส่กลิ่นแบบนี้ของเราจะใส่กลิ่นแบบ
อืม
floral fruity
อืม
peach หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
มะขามเปียก
เออหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่ formaldehyde แต่เขาเรียกว่าอะไรวะ อัล aldehyde aldehyde เออ
อัลดีไฮด์
aldehyde อะไรเงี้ยจะชอบกลิ่นแนวแบบนั้นหรือไม่ก็คือกลิ่น Vanilla ขนมหวาน
อื
ผสมกับกลิ่นแบบว่าพีชหรือว่าดอกไม้ที่ไม่ใช่ดอกสีขาวด้วยอย่างเงี้ยจะชอบแนวนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีกลิ่นธูปปนๆเข้ามา
ม อืมอืมอืม อืม
อืม เพราะน้ำหอมเรามีกี่อันนะคือกลายเป็นกลิ่นตระกูลเดียวกันหมดเลยเว้ย
เออแต่อันนี้ก็เป็น
อันนี้คือฉีกแนวมาเลย
เป็นฉีกแนวแต่ก็ชอบ
ใช่
อืม
คือคือคือตอนนี้มันทำให้แบบว่าเราหยุด เราไม่อยากคุยกับพี่หมีเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากไขปริศนาว่าโน้ตมันคืออะไรวะมัน complex อะ
เอองั้นเอางี้ อาบันลองพ่นใส่เต่าเราแล้วลองดมดู
ไม่ไม่เอานะก็จะมีกลิ่นเต่าเพิ่มมา
อ๋อมันอาจจะ คอมไบกันก็ได้
เฮ้ย
อ่ะ
กลิ่นมันพอสักพักนึงอะ ความฉุนมันน้อยลงหรือไม่ก็คือจมูกเราอะชินกับมันแล้ว
เออ
แล้วพี่หมีอยู่ใกล้เราแล้วพี่หมีรู้สึกไงวะถ้าเป็นคนรอบข้าง
โอ้พอดมใกล้ๆแล้วมันมีกลิ่นไอ้มีกลิ่นที่คนละอย่างกับดมไกลๆอะ
คนละอย่างเหรอ
ดมไกลๆนี่คือกลิ่นกุหลาบเป็นหลัก
อ้าวจริงไหมจริงพูดจริงๆเหรอ
เออจริง
เหรอ
แต่พอไปดมใกล้ เอ้ยมันมีโน้ตมีอะไรเพิ่มขึ้นมาแต่เราบรรยายไม่เป็นไง
ถ้าเราฉีดบนตัวพี่หมีเราก็จะได้กลิ่นกุหลาบป่ะวะ
เออเป็นไปได้ว่ะ
คือคืออาบันอะเป็นคนอย่างนึงคือน้ำหอมที่เขาว่ากลิ่นอะไรเงี้ยบางทีฉีดที่ตัวไม่เหมือนเลย
อืม เอางี้ขั้นต่อไปมันอยากลองกลิ่นเราเปล่า
พี่หมีอะต้องฉีดบนตัวแล้วเราจะดม
อืมได้ นี่เราลองกลิ่นเอนุสเรา เพื่อจำลอง
ขอบคุณนะคะ
อามันดีใจว่าได้กลิ่นน้ำหอมกลิ่นตัวเองอ่ะ
ดีใจแล้วพี่หมีดูเสื้อว่าเราดิสลับสีกันนะ
อืม
สีเงินสีทองเห็นไหม
เออ
เฮ้ยเราเรารุ้นของพี่หมีแล้วเนี่ย ที่
นะ
จะฉีดใส่ตัวแล้วลองลองฉีดใส่หน้าเรานะเว้ย หมีอย่าเบ้ออย่าเบ้อ
เออ
ฉีดฉีดที่แขนลองฉีดที่แขน
ฉีดนมเนี่ย
ไอ้ยาเรากู
อืมฉีดนมแล้ว
ไหนไหน โอ้ my god หอมมาก
นมหอมอ่ะ
โอ้ฉันชอบกลิ่นพี่หมีมากกว่ากลิ่นของฉันเลยตอนนี้ โอเค อันเนี้ย อยู่เฉยๆ อันเนี้ยมีกลิ่นหนังกลิ่นสโมกี้
อืม
ใช่อันนี้คือกลิ่นเราว่ากลิ่นหนังมันชัดสำหรับเรานะ
อืมเออกินหนังจริง
แล้วก็ แล้วก็มีกลิ่นเอ่อติดปลายของความสโมกอะ
อืม
ทาบาโก้อะไรเงี้ย
อืมอืม กลิ่นไม้ไหม
ไม้เลยตอนตอนแวบแรกอะยังตอนแรกเป็นกลิ่นหนังกับอยู่เฉยๆทาบาโก้ เรานึกถึงไม้สีเนื้อเข้มๆที่มี texture เยอะๆที่เขาชอบแบบ เฮ้ยมันคือกลิ่นไม้อะไรวะ เฮ้ยกลิ่นเหมือนไม้สักว่ะ
เอ้ยเรากลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ไปแล้วเหรอเนี่ย
เนี่ยกลิ่นเหมือนไม้สักเราอ่ะ มันจะมีกลิ่นหอมพิเศษของมันอะ
อืม
ใช่ เป็นไม้สักที่อะไรรู้ป่ะ เป็นไม้สักที่ อยู่ในเอ่อ อยู่ในบ้านของผู้ชายที่ มีอันจะกิน
อืม
แล้วก็ มีนั่งอยู่บนเครื่องหนังสีเข้ม
อืม
แล้วก็สูบ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ how do you call that the ton
The Ton Pipe
<laughs> ไม่ใช่ป้อน เออโอ้กลิ่นเหมือนไปป์ว่ะ ใช่ เราเหมือนเราดมจากเราดมเหมือนจากไปป์ที่มันมอดไปแล้วเลยอะ แล้วก็คือแบบว่ามี
นั่งถกการเมืองแบบว่าของ
ใช่แบบชาว
รัสเซียยุคเอ่อ
เออ
ไนน์ทีนทเวนตี้ กันอยู่เนี่ย
ถูกถูกแล้วก็คือมีกองฟืนอยู่ อืม
อืม
เฮ้ยชอบว่ะ
อืม
อันเนี้ยเหมาะเพราะอะไรรู้ว่าคุณใส่แต่ฉันน่ะได้กลิ่นคุณฉันชอบ
โอเคได้งั้นเราจะฉีดอันนี้ทุกวันเลยนะ
อืม
น้ำหอมกลิ่นเอนุสแทน
เฮ้ย กี่นาทีผ่านไปกลิ่นเปลี่ยนอีกแล้ว
อืมใช่เราก็เพิ่ง
มันจะมี top base ไอ้
เพิ่ง เห็น
top เอ่อ middle กับ base
เออเพิ่งเข้าใจถึงความเสน่ห์ลี้ลับของน้ำหอมก็อย่างเงี้ยตอนแรกนึกว่าฉีดฉีดไม่ให้เต่าเหม็นเฉยแต่จริงๆมันมี story หรือว่ามีความ ละมุนละเมียดอะไรที่ใส่เข้าไปได้เยอะกว่านั้นมากเลยนะ
มีคนได้กลิ่นน้ำหอมแล้วก็เลยปีนขึ้นมาหา
อืม อ๋อนี่มาดมด้วยเหรอ
อืม
ทีนี้ ช่วงท้ายอ่ะเรามี เอ่อของที่เราไปดมออกรายการวิทยาศาสตร์มาเมื่อวานอ่ะมันเป็นสารพัดกลิ่นเลยนะแต่ว่ามัน mix รวมกันมาหมดแล้วอ่ะเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะยัง
อืม
คงคงกลิ่นอยู่เปล่า
เฮ้ย amaze มากเลยอะบนกระดาษที่ฉีดไปพร้อมๆกันเนี่ย ยังเป็นกลิ่นแบบนึงอยู่ ส่วนตอนเนี้ยที่แขนของเราอะมันเปลี่ยนมัน evolve ไปแล้วอะ
เออ เนี่ยอาบันจะลองดมดูไหมนี่คือสิ่งที่เรากับยศดมเมื่อวาน
อืมให้ให้ไมเคิลดมด้วย
แต่ว่ามันเป็นสารพัดบางอันเหม็นบางอันหอมรวมๆกันไปหมดแล้ว
แต่ว่าถ้ารวมแบบเนี้ยมันจะปกติมันต้องแยกออกมา
เออแต่ก็คืออาบันลองลองแยกไปอันทีละอันน่ะลองเอาทีละอันไปดมดูว่าได้กลิ่นอะไรมั่ง
ต้องดมตรงปลายแหลมใช่ป่ะ
ดมปลายแหลมใช่
ความจริงต้องดมกาแฟเฮ้ยหอมอะไรออกหอม อู้ อี <coughs> กลิ่นเหมือน
มันจะมันจะมีบางอันเป็นไออันขี้ปลาวาฬอ่ะ ambergris อ่ะ
กลิ่นกลิ่นเหมือนฉี่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อืมอันนี้ไม่รู้อะไรว่ะ แล้วก็มีอินโดมีคาโนเล่มีเอ่อ อะไรนะละแลบแลบลิปดานัมแลบดานัมอะไรทุกอย่าง
ไมเคิล
มีไฮเดรกเซียอะไรทุกอย่างหนึ่ง
อ้าวไมเคิลชอบเว้ย
เฮ้ยไมเคิลชอบอ่ะ แมวน่าจะชอบสำรวจนะเราว่านะ อ่ะ
อันอันนี้มัน บอกไม่ถูกอ่ะมันมีความฉุนนิดนึงว่ะ
เออลองดมไปเรื่อยๆอ่ะ เผื่อเจออันที่ชอบ
เออมันมัน mix กันหมดอ่ะ
มัน mix กันหมดแล้วเนาะ
โอ๊ย
แล้วมีกลิ่นพวก
เหม็นน่ะเหมือนแอมโมเนียหรืออะไรไม่รู้อะ
อืมตอนนี้เราดมหอมไปหมดแล้วอะตอนนี้กลิ่นอะไรก็หอมเมื่อวานเราเดินผ่านกองขยะเรายังพยายามดมเลยว่ามีโน้ตอะไรมั่ง
อันนี้ก็เหม็นน่ะ ตกลงเขาเอากลิ่นเหม็นมาเยอะไหมอะ
เหม็นเยอะ
เนี่ยเหม็นอีกแล้วอะ
อันนี้เราว่าหอมอะ
เราว่านะมัน mix กันหมดไออันที่เหม็นอะมันน่าจะไปเคลือบเพราะพี่หมีใส่ในถุงซิปล็อกอะทุกอันน่าจะได้กลิ่น
อืม
อืมอันนี้โอเคหน่อย
ยังมีอันหอมอยู่
อืมอันนี้โอเคอันนี้แบบกลิ่นแต่หนูอธิบายไม่ถูกมันมีความ
เราลืมหมดแล้วว่า
เฮ้ยอันนี้หอมอันนี้หอม
คือคือเมื่อวานอ่ะคุณธาดาเขาเฉลยแล้วว่าอะไรคืออะไรมั่งแต่ตอนนี้เราลืมหมดแล้ว
อืม วันหลังเขียนตรงนี้ไว้แต่ว่า
เออว่ะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้โอเคอันนี้โอเคหอมกลิ่นเหมือนแป้งๆเนียน
แล้วเขาจะบอกเลยว่าอันเนี้ยกลิ่นเหมือนหอยตอนย่างซีฟู้ดอย่างเงี้ย
ๆกูว่าแล้วเชียว อันอันนี้ไม่อ่ะ
อืม
เอ๋อไม่ค่อยอยากดมไว้พี่ดูไม่ค่อยนี่
อืม
ไหนดมสิ
บางอันกลิ่นเหมือนส้วมสาธารณะ
อันนี้อันนี้โอเค พี่หมีดูขึ้นดิ
กลิ่นฉี่แห้ง เนี่ยอันนี้ไมเคิลน่าชอบกลิ่นฉี่แห้ง
มันจะชอบได้ไงล่ะ
เนี่ยมันชอบเห็นมั้ย
ไม่มันเบิร์นหน้ามันไม่เอา
อืม
อ่ะอ่ะอันนี้เหม็น อันนี้เหม็นก็เหม็นจริงๆอืมอันนี้หอม
เออ เสียดายไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรมั่งเนาะ
อันนี้หอมอันนี้หอมเอ้ยขึ้นกันขึ้นขึ้นดมเปล่า
อืม
ดมไหมดมไหม
น่าจะมีเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ ไมเคิลดม
อีเอ๊ะ เอออันนี้หอมอันนี้หอม
อ่ะ อันนี้คือกลิ่นแปลกๆทั้งหลายแต่ว่า
อืม
ไอ้ไอ้นี่คือเขาไม่ได้ปรุงเป็นน้ำหอมมาแต่เขาเอาไอ้ตัวเบสที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ ตัววัตถุดิบอะตัวแบบสกัด
บางอันมันเหม็นจนตอนนี้เรารู้สึกเราอยากขย้อนอ่ะ
เอองั้นมันงั้นมันกลับไปดมอย่างอื่นที่หอมๆนะ
คราวนี้ขนลุกเลยอ่ะ
อืม เอาล่ะเออ
ต้องดม
ก็ขอบคุณคุณธาดามาก
ขอบคุณนะคะ
รู้สึกว่าทำให้ทั้งผมและอาบันมีความสุขกับการได้สำรวจโลกของกลิ่น เออ แล้วก็ขอบคุณอีกอย่างด้วยที่ไม่ได้เอาน้ำสกัดรูตูดของจริงมาให้พวกเราดม
อุ้ย ของพี่แทนแม่งโคตรหอมเลยอะตอนนี้ dry down ไปแล้วเป็นอีกกลิ่นแล้ว
เห็นไหมถูกใจนะ
ตอนนี้มีความหวานแล้วเหมือนกับมีดอกไม้ขาวหรืออะไรบางอย่าง
อืม อืม
ต้องเฉลยนะคะ
ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวพอเขาเฉลยมาแล้วสมมุติว่าถ้าคอนเทนต์นี้เราเอาไปโพสต์สาธารณะด้วยเนี่ย เราก็จะเอา list เอ่อว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างไปแปะไว้ด้วยแล้วกันเนาะอืม
อืมนี่ดูขั้นสิอยากดมเนี่ยขั้นอยากดมนมพี่หมี
อ่ะนะฮะใครที่สนใจอยากจะซื้อน้ำหอม
พี่หมีให้ขั้น
WiTcast
ไม่ใช่นะ
ซื้อไม่ได้ครับไม่มีขายแต่ว่าติดตามเพราะว่าคุณธาดาเอ่อพภูเมีย เนี่ย เขาก็บอกว่าถ้ามีอีเวนต์อะไรแบบเราอยากจะปรุงน้ำหอมพิเศษสำหรับไป เอ่ออาจจะขายหรืออาจจะแบบเล่นสนุกกิจกรรมกับแฟน
เฮ้ย แอมบันอยากทำน้ำหอมกลิ่นแอมบันได้ไหมอ่ะ
ๆเออเนี่ยก็ก็ให้
หมายถึงว่าอันนี้คือน้ำหอมที่คุณธาดาทำเป็นเอ่อเอนุสของอาบันเนาะเอ้ย
อืม
เออ
กลิ่นตูดอะบัน
ใช่แต่อาบันเนี่ยอยากลองทำกลิ่นที่ไม่ใช่กลิ่นตูดของอาบันดูบ้าง
อืม
เฮ้ยนึกภาพออกเลยอะเอากลิ่นนมแบบครีมมี่อุ่นๆหวานๆ
เออกลิ่นคนแก่
เหมือน ผสมอัลมอนด์แล้วก็เจือด้วย Lavender แบบ spicy นิดหน่อย
เออ หรือน้ำ
แล้วตบท้ายด้วยแบบว่ากลิ่นที่มันให้ความรู้สึกอบอุ่นมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยากเล่นอยากเล่นอยากประดิษฐ์กลิ่นอะไรอ่ะก็ไปปรุงกับเขาได้แล้วก็เหมือนกับแบบทำไปทำไปจัดกิจกรรมในงานต่างๆที่พวกเราไปได้ไง
Amber อ๋อ ไป ไปจริงนะขอ
ทำจำนวนจำกัดอะไรก็ว่าไป
เอาจริงๆนะอาพันชอบน้ำหอมมากเลยอะ
อืม เออ แล้วก็ถ้าเป็นเราเราอยากทำกลิ่นอะไรมั่งมะ กลิ่นเอ่อ กลิ่น
ดำไหมดำไหม กลิ่นอะไร
<laughs> เราคิดออกแต่กลิ่นเบ้อทั้งนั้นเลย
เราอะอย่าพูดเลย
กลิ่น โอตาคุชมคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย
แล้วต้องเป็นยังไงอะ
ก็จะออกแนวเปรี้ยวๆเต่าๆหน่อย
ใจร้าย
เออแล้วก็กลิ่นกลิ่นกลิ่นแก้มคนแก่
อ๋อพี่หมี
อืม กลิ่นพุงแมว
อะอาบันอะอยากทำกลิ่นแมวเพราะว่าหลายคนอะคือถ้าเป็นทาสแมวเพราะว่าถ้าได้จุ๊บ แมวมันมีกลิ่นหอมอะ
กลิ่นหัวไม่สระได้ไหม
ไม่ได้
อืม
เนี่ยกลิ่นหอมอบอุ่นบางอย่างหวานหวานนิดๆเจือๆที่มันมีความมั่นคง
ดูหน้ามันเลย
มีความแบบมิลกี้อันนี้คือหน้ามันฟินอยู่เว้ย
อืม
แล้วว่ามันดมน้ำหอมจนมันฟินอันดมดมดม
อืม
จ้าชอบไหม เจ็บเจ็บเจ็บ อืมขอบคุณมากนะคะ
แต่วันนี้พวกเราก็ฟินกับกลิ่นกลิ่นรูตูดของพวกเราเองไปแล้ว
ใช่แล้วที่สำคัญดิฉันจะขโมยน้ำหอมคุณด้วยอันนี้น่าจะยูนิเซ็กซ์อยู่นะ
อ่าไม่ใช่ให้เราใส่แล้วบันมาดมเราอ่ะ
แต่รู้ไหมว่าถ้าอันนี้ฉีดบนตัวเราอะเราว่ากลิ่นต่างอีก
เดี๋ยวไว้ทดลอง
อืม
อืม โอเคตอนแรกว่าจะแค่ถ่ายคลิปเบ้อๆเพื่อส่งให้คุณธาดาเป็นการขอบคุณที่อบันชอบอะไรเงี้ยปรากฏกลายเป็นคอนเทนต์ยาวซะงั้น
พวกเราเคยทำสั้นได้ที่ไหนกัน
เออขอบคุณมากครับคุณธาดาครับ
หอมมาก ขอบคุณค่ะหอมมาก
ไว้มาละเล่นกลิ่นกันอีกนะครับ
หอม
ครับผม
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
อืม
นี่
แล้วก็ขอบคุณขอบคุณมากๆด้วยที่ติดตาม WiTcast มายาวนานเป็นสิบปีเลยแล้วก็ดีใจที่ได้วงจรชีวิตโคจรกลับมาเจอกัน
แถม
หลังจากที่ไปฝึกวิชาน้ำหอมมานะฮะ
แถมแบบว่านี่หมายความว่าเราจะมีเพื่อนเป็นคนดังแล้วเหรอ
อืมใช่
เขาดังมากเลยนะ
อืมเราพยายามจะไม่คิดว่าเขาดังแค่ไหนเราจะได้ไม่ประมาท
อ่า อืม
ตอนนี้เรานมหอม
ขอบคุณนะคะ
แล้วเราเปลี่ยนชื่อเป็นแทนไทยนมหอมแล้วนะ
ได้